นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุ สัพพทานังธัมมทานังชินา ติณ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนาฉลองศรัทธา ประสาทะของญาติโยม ผู้มีจิตใจประกอบด้วย ศรัทธาเลื่อมใสในประวรพระพุทธศาสนา ทำบุญบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันเทศกาลเข้าพรรษา และเพื่อเป็นการศึกษานำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตประจำวันเป็นลำดับสืบต่อไป วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของชาติ เพราะว่าประเพณีการเข้าพรรษานั้น เป็นวัฒนธรรมของไทย ที่โบราณปู่ย่าตาทวดของเราสอนลูกหลาน ให้ประพฤติปฏิบัติทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นรากฐาน ของประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาวไทยมาตั้งแต่โบราณ ซึ่ง การบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันเข้าพรรษานั้น ถือว่าญาติโยมท่านทั้งหลาย ได้โอกาสสองอย่าง หนึ่งโอกาสในการหยุดงาน ซึ่งทางราชการนั้นให้ความสำคัญงานให้ญาติโยมนั้น ได้มีเวลาพักผ่อน หนึ่งวัน เพราะโดยปกติแล้ววันสำคัญของชาติซึ่งเป็นวันหยุดราชการนั้น ก็จะเกี่ยวข้องกับชาติเกี่ยวข้องกับวันสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายเป็นต้น ก็จะได้หยุดกัน แต่ทีนี้ทางรัฐบาลได้เห็นความสำคัญโยมก็เลยได้โอกาสหยุดงาน เพราะว่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนานี่คือโยมได้ที่หนึ่ง ได้ที่สองคือการได้โอกาสมาบำเพ็ญกุศล เพราะฉะนั้นการได้ทั้งสองนี้เนี่ยเป็นการได้โอกาสที่ประเสริฐ เพราะโอกาสแห่งการหยุด โอกาสแห่งการว่างงานของญาติโยมนั้น บางคนก็ใช้โอกาสนี้ไปเที่ยว ใช้โอกาสนี้ไปใช้จ่าย สบาย อันนี้ก็ไม่ว่ากันไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าการใช้โอกาสนั้นให้เกิดประโยชน์ โดยการมาทำบุญทำกุศล เพราะว่าในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษานั้นเป็นประเพณีของไทย เราในฐานะที่เป็นชาวไทย ก็ควรจะมาทำนุบำรุงปฏิบัติสืบทอดประเพณีและวัฒนธรรมของไทยอันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเมื่อญาติโยมมาแล้วเนี่ยอานิสงส์แห่งคุณงามความดีที่เราบำเพ็ญย่อมได้ หนึ่งเราสามารถรักษาประเพณีวัฒนธรรมของชาติได้ นี่ประการที่หนึ่งเพราะในเมื่อเราเดินเข้ามาวัดเพื่อปฏิบัติธรรมนั้นถือว่าเรารักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของคนไทยซึ่งปู่ย่าตาทวดของเราได้รักษาประพฤติปฏิบัติมา ประการต่อมาคือการที่เรา ได้มาบำเพ็ญกุศลในวันนี้อานิสงส์เกิดขึ้นกับเรา เพราะการที่เราได้ทำนุบำรุง สวดมนต์ไหว้พระ รักษาศีลนั้นย่อมเป็นการเสริมบารมีธรรมให้กับตนเองได้เป็นอย่างดี เพราะการใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยเรียกว่า เราได้หยุดแล้วเราใช้เวลาให้คุ้มค่ากับชีวิตของเรา เพราะมีแต่บุญมีแต่กุศลมีแต่คุณงามความดีเท่านั้นที่จะสามารถเสริมสร้าง ความสุขและความสำเร็จ ความหวังอะไรต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยได้ อย่างอื่นนั้นเป็นไปไม่ได้ มีเศรษฐีคนหนึ่ง ที่มีทรัพย์มหาศาล เมื่อเขาป่วยมานานว่าในวันหนึ่งตัดสินใจที่จะแจกทาน ให้คนสนิทลูกหลานนั้นเบิกเงินมาเกือบทั้งหมด มาตั้งกองไว้ ว่าทรัพย์สมบัตินี้ เราไม่สามารถเอาไปได้เมื่อเราสิ้นบุญในความเป็นมนุษย์ เขาก็เลยประกาศลงข่าวในหนังสือพิมพ์และโทรทัศน์ให้คนที่มีฐานะยากจนมารับเงินเขาเป็นคนป่วยนั่งแจกเงินเอง ให้คนที่ไม่มีฐานะตัวในการดำเนินชีวิตนั้น มารับกัน ก็แจกไป หลายล้านเหมือนกันนะ ในประเทศพม่า อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยเราต้องหาหรือทำในสิ่งที่มีผลตอบแทนให้เราในสัมปรายภพการเลือกปฏิบัติอย่างนี้เรียกว่าการเลือกปฏิบัติในทางที่ชอบนมสาวอาม่า คุณยายคุณย่าต่างๆที่ได้เสียสละเวลา โดยรวมก็คือญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายนั้นนะเลือกที่จะมาบำเพ็ญกุศลนั้นถือว่าโยมใช้เวลาคุ้มค่ากับการที่เราได้หยุด อีกอย่างก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของลูกหลาน เมื่อลูกหลานเราได้เห็นแล้ว ว่าปู่ย่าตาทวดหรือพ่อกับแม่ของเรา วันหยุดไม่ได้ไปเที่ยวไปไหนแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวมาบำเพ็ญกุศลก่อนเพราะการบำเพ็ญกุศลนั้นสิ้นสุดในช่วงของประมาณเที่ยงหรือบ่ายโมงของทุกวันเมื่อหลังจากนั้นเราก็สามารถไปเที่ยวหรือไปทำกิจกรรมตามที่เราสนใจได้ในช่วงหลังเพราะฉะนั้นโอกาสทางการบำเพ็ญกุศลนั้นท่านทั้งหลายย่อมได้สองอย่าง เพราะว่าท่านกล่าวไว้ว่าความสุขความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นจากการสบายใจ เราทำบุญแล้วได้สบายใจตอนหนึ่ง เมื่อเราได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวไปดูการละเล่นอะไรต่างๆที่สามารถทำให้โยมสบายใจนั้นก็ถือว่าเพิ่มความเป็นอยู่ และเพิ่มความเพิ่มความสดใสให้กับชีวิตได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราจะได้ทั้งสองอย่างสามอย่างคือรักษาทนบ สี่อย่างคือรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี สองได้ทำนุบำรุงพุทธศาสนาสามได้เป็นตัวอย่างของลูกหลานและสี่ได้ไปในที่ที่เราหวังปรารถนาว่าจะไปเพื่อความสนุกสนานในปัจจุบันนี่ก็เป็นความสุขในปัจจุบันก็อาจจะใช้ได้ เพราะว่าทุกวันนี้เวลาหยุดเราก็มีโอกาสที่จะไปเที่ยวห้างบ้างนะไปดูการสนุกสบายของญาติโยมซึ่งไม่เป็น อบายมุขอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ญาติโยมสามารถทำได้เพื่อความสุขและความสำเร็จความสุขของคฤหัสถ์ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายวันเข้าพรรษานั้น ในทางพุทธศาสนาคือเป็นวันที่พระภิกษุสงฆ์นั้นอธิษฐานจำพรรษาอยู่ในอาวาสแห่งนี้ตลอดสามเดือนไม่สามารถที่จะย้ายสังกัดได้ เมื่อท่านพำนักอยู่ในที่นี่ ญาติโยมก็จะได้ทำนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์และอีกอย่างหนึ่งธรรมเนียมของพระภิกษุสงฆ์นั้นในช่วงเข้าพรรษาสามเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการศึกษาพระธรรมวินัย พระไตรปิฎกโดยเฉพาะยิ่งนักธรรมตามหลักสูตรของมหาเถรสมาคมท่านก็จะมีการศึกษาธรรมวินัยนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกและก็พระปริยัติธรรมแผนกบาลีปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกในช่วงการเข้าพรรษา โดยเฉพาะยิ่งวัดที่มีศักยภาพมากท่านก็จะ ทำนุบำรุงพระภิกษุสามเณรนั้นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องให้ออกรับบาตร ท่านจะเลี้ยงดู มีอาหารเช้าอาหารเพลแต่วัดไผ่เลี้ยงนั้นสามารถออกรับบิณฑบาตได้ย้ายสังกัดย้ายไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามทุกวัดก็จะมีการเปิดสำนักเรียนให้ภิกษุสงฆ์ได้ศึกษาเล่าเรียนในเรื่องของธรรมวินัย มาเพื่อโปรดญาติโยมให้ ได้รับฟังซึ่งพระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ญาติโยมท่านทั้งหลายชีวิตของเราได้เกิดมาได้ทุกคน โดยหลักธรรมแล้วท่านบอกว่ามีปัจจัยดี มีเหตุดีถึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทีนี้การเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยปัจจัยก็มีหลายอย่าง การเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วท่านบอกว่าเกิดมาไม่ดี และกลับไปดี คือหมายความว่าเกิดมาในฐานะที่ ยากจน แต่ว่าเมื่อเกิดมาแล้วดิ้นรนในการบำเพ็ญกุศล บำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเป็นต้นเนี่ย เมื่อกลับไปย่อมกลับไปโดยดีอันนี้ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองเกิดมาดีกลับไปไม่ดีหมายความว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วในฐานะที่ร่ำรวย แต่กลับไม่สนใจในเรื่องของการบำเพ็ญกุศลทำทานเจริญจิตภาวนารักษาศีลไม่สนใจเรื่องของการทำบุญอย่างนี้เรียกว่าเกิดมาดีแต่กลับไปไม่งาม ประเภทที่สามคือเกิดมาไม่งามแต่กลับไปก็ไม่งามเช่นกันหมายความว่าเกิดมายากจนไม่สนใจทำบุญทำทาน ประพฤติปฏิบัติตนเสเพลในแต่ละวันเสียประโยชน์ที่เกิดมาเป็นคนเมื่อกลับไปแล้วหมายความว่าไม่งามเช่นกันประการสุดท้ายเกิดมางามเกิดมาดี และกลับไปดีเกิดมาร่ำรวย แล้วเป็นคนที่สนใจในเรื่องของการบำเพ็ญกุศลต่างๆการบำเพ็ญกุศลต่างๆนั้นหรือการทำดีไม่ว่าจะเป็นการทำความดีในสังคม ทำความดีในครอบครัว ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ มีความอดทนอดกลั้นในความเป็นอยู่ของสังคม อดทนอดกลั้นในความเป็นอยู่ในครอบครัวอย่างนี้เรียกว่าบุคคลที่เกิดมาดี และเป็นผู้สามารถประพฤติปฏิบัติธรรมได้ อย่างนี้กลับไปดีหมายความว่าเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเมื่อตายไปแล้วดี หมายความว่าเกิดมาและกลับไป เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายญาติโยมทุกคนมีฐานะมีปัจจัยต่างกันอาจจะเกิดมาไม่ดีแต่ญาติโยมกำลังทำในปัจจุบันนี้ในขณะนี้ญาติโยมกำลังทำปัจจัยดีและจะได้ยืนยันว่าญาติโยมทุกคนนั้นกลับไปสง่างามในท่ามกลางของความขัดแย้งอะไรต่างๆในสังคมปัจจุบันในเรื่องของกิเลสเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆแต่เราสามารถฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรคต่างๆบำเพ็ญกุศลได้ สรุปว่าการที่ญาติโยมมาบำเพ็ญกุศลนั้นญาติโยมได้โอกาสในการฟังเทศน์ฟังธรรมยังจิตของตนให้เข้าถึงลักษณะต่างๆของพระธรรมเลือกที่จะปฏิบัติเลือกสรรดำเนินชีวิตของตนให้มีความบริสุทธิ์ในเบื้องต้นมีความบริสุทธิ์ในท่ามกลางและเจริญงอกงามไพบูลย์ในที่สุดได้ เพราะอำนาจของการฟังธรรมสมดังสุภาษิตที่ได้อัญเชิญมาเป็นอิเขปบทเบื้องต้นว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติการที่ญาติโยมมีส่วนในการ ยังทำให้เกิดขึ้นนั้นถือว่าเป็นการให้ทาน มีส่วนในการให้ทานซึ่งการให้ทานนี้ เป็นการชนะการให้ทั้งปวงมีคำอธิบายดังอาตมาภาพบรรยายมาแล้วด้วยประการฉนี้เทศนาวสานเนท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนวยพรให้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย จงเจริญงอกงามไพบูลย์ในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติสมบัติมนุษย์สมบัติเทวดาและสมบัติพระนิพพานญาติโยมท่านทั้งหลายปรารถนาพรใดสมบัติใดขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาในธรรมทานกถาพอสมัยได้เวลาจึงขอสมมติยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุพุทธาสุโพธิตา ความตรัสรู้ ดีจริงของพระพุทธเจ้า สาธุธรรมสุธรรมกา ความเป็นธรรมจริงๆของพระธรรม สาธุสังฆสุปฏิปติ ความปฏิบัติดีจริงของพระสงฆ์ อาโห พุทโธ พระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ อาโหธัมโม พระธรรมเจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ อาโห สังโฆ พระสงฆ์เจ้าน่าอัศจรรย์จริงหนอ อาหัง พุทธันจา ธัมมัญจา สังฆัญจา สรณังคตา อุปาสิกตังเท เส ติง ภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอ ตังเมสรณังมุตตมัง เอ ตังสรมาธัมมา สัพพะทุกขาปมุจจเย ยะถาภาลัง